สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 1 จะมาสรุปผลการทดลองที่ 8 เรื่องมอเตอร์ซิงโครนัสค่ะ เสนอ อาจารย์กิติเดชบัวใหญ่ อาจารย์สุทธินันท์ต้นโพ และอาจารย์ยุทธนาคงจีนค่ะ จุดประสงค์มีดังนี้ 1. ปฏิบัติการเริ่มเดินมอเตอร์ซิงโครนัส 2. ปฏิบัติการทดสอบหาค่าคุณสมบัติ V-curve 3. ปฏิบัติการปรับค่ากระแสกระตุ้นจะส่งผลต่อ power factor และขนาดกระแสอาร์เมเจอร์อย่างไร
ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงหลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับผม โดยหลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับ จะอาศัยการเหนี่ยวนำนะครับ ระหว่างสนามแม่เหล็กหมุนนะครับ กับตัวนำในขด ตัวนำใน โรเตอร์นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงดัน เหนี่ยวนำนะครับผม หรือเรียกว่า induced EMF นะครับผม ก็เกิดกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็เกิดสนามแม่เหล็กในโรเตอร์นะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง วิธีการหมุนของ มอเตอร์ซิงโครนัสนะครับผม โดยมีอยู่ 3 วิธีหลักๆนะครับผมคือ 1. ลดความเร็วของสนามแม่เหล็กนะครับผม 2 นะครับผมใช้ตัวขับภายนอกนะครับ ขับมาขับโรเตอร์นะครับผม 3 นะครับลัดวงจรกระแส field นะครับผม ครับและนี่นะครับเป็นวงจรที่เราใช้ในการทดลองนะครับผม ครับ ต่อไปเรามาดูตารางที่ 8.1 นะครับผม เราจะปรับค่า torque ให้เท่ากับ 2 นะครับผม แล้วก็ปรับกระแสกระตุ้นนะครับ จาก 100 จนถึง 600 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็บันทึกค่ากระแส power factor แล้วก็ค่า Q นะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเราปรับกระแสกระตุ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผม power factor นะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก lead นะครับผม กลายเป็น lag นะครับผม ครับ ต่อไปนะครับ ตารางที่ 8.2 นะครับ เราจะปรับ torque ให้เป็น 3 นะครับผม แล้วก็ปรับกระแสกระตุ้นจาก 100 จนถึง 600 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็บันทึกค่ากระแสนะครับ power factor แล้วก็ค่า Q เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่สังเกตได้ว่านะครับ ตารางนี้นะครับผม การเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเราเพิ่ม torque นะครับผม power factor นะครับ จะเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าตารางที่แล้วนะครับผม
ครับ นี่คือตารางที่5ที่ 8.3 นะครับ เราจะเพิ่มค่า torque นะครับ ขึ้นมาที่ 4 นิวตันเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปรับกระแส I field นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตารางที่ 8.3 แล้วก็ 8.4 นะครับทำเหมือนกันนะครับ แต่ ค่า torque ที่เรา ที่จะ fix ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ คือ 4 แล้วก็ 5 ครับ จะเห็นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเพิ่มกระแส I field นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าค่า power factor นะครับ ที่เราวัดได้ จาก lag นะครับ จะกลายเป็น lead นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเราเพิ่มกระแส I field ขึ้นนะครับ
ต่อไปเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างกระแส I field และกระแส armature นะครับ จากกราฟนะครับ เราจะให้แกน x แนวนอนเป็นกระแส I field นะครับ แกน y แนวตั้งเป็นกระแส armature ครับ เรานำค่าจากตารางที่ 8.1 ถึง 8.4 นะครับ มาพลอตลง โดยแต่ละเส้นก็จะเป็นของค่าตารางกระแส I field และกระแส armature นะครับ จากความสัมพันธ์เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มกระแส I field เพิ่มมากขึ้นนะครับ กระแส armature จะลดลงนะครับ เมื่อมาถึงจุดต่ำสุดของกราฟนะครับ คือจุดที่เป็น power factor เท่ากับ 1 นะครับ และเมื่อเราเพิ่มกระแส I field เพิ่มขึ้นไปอีก เลยจุดที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับ ที่ power factor เท่ากับ 1 กระแส armature จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังกราฟเลยนะครับ จะเป็นกราฟลักษณะนี้จะเรียกว่ากราฟ V curve นะครับ
ครับ จากความสัมพันธ์ของ power factor กับกระแสกระตุ้นนะครับ เมื่อเราทำการปรับกระแส IF หรือกระแส field เพิ่มขึ้นนะครับ ค่า power factor นะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในจุดของ lead นะครับ จนถึงช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นช่วง power factor เท่ากับ 1 คือช่วงประมาณ 250 ถึง 400 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะมีค่าเป็น 1 เมื่อกระแส IF เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นไปอีก power factor จะเปลี่ยนจาก leading เป็น lagging นะครับ ซึ่งที่ค่า power factor 1 นะครับ จะไม่เท่ากัน เนื่องจากโหลดที่เราจะเทเข้าไปนะครับ จะมีผลต่าง ซึ่งถ้าโหลดเพิ่มมากขึ้น กระแส IF หรือกระแส field นะครับ ที่ทำให้ power factor เป็น 1 นะครับ จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามโหลดไปด้วยนะครับ
คำถามนะคะ 1. จงอธิบายว่าทำไมมอเตอร์ซิงโครนัสจึงเกิดการสั่นในขณะกระแสกระตุ้นมีน้อยหรือโหลดเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ตอบ 1. เมื่อป้นกระแสกระตุ้นความเข้มของสนามแม่เหล็กก็จะน้อยทำให้การยึดเกาะของสนามแม่เหล็กทั้งสองไม่ต่อเนื่อง และทำให้มอเตอร์สั่น 2. เมื่อเพิ่มโหลดมากๆ จะทำให้มุมเพิ่มขึ้นมากเพราะโรเตอร์ถูกดึงไว้ด้วยโหลด แต่ความเร็วสนามแม่เหล็กหมุนนั้นคงที่ทำให้โรเตอร์พยายามจะตามสนามแม่เหล็กหมุน มอเตอร์จึงสั่น 2. กระแสกระตุ้นในช่วงที่ตัวประกอบกำลังเป็น 1 มีค่าประมาณเท่าใด และมีค่าเท่ากันทุกค่าโหลดหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบ กระแสกระตุ้นในช่วงที่ตัวประกอบกำลัง 1 มีค่าอยู่ในช่วง 300-350 มิลลิแอมป์และค่าจะไม่เท่ากันโดยกระแสจะมากขึ้นเมื่อมีโหลดมาก สังเกตได้จาก V-curve ในการทดลองค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ การเริ่มเดินมอเตอร์ซิงโครนัสนะคะทำได้ 2 วิธีก็คือ หมุนแบบซิงโครนัสโดยใช้เซอร์โวเป็นเครื่องต้นกำลัง พร้อมจ่ายกระแสกระตุ้น อีกวิธีก็คือการสตาร์ทมอเตอร์แบบ induction คือการจ่ายไฟเข้าขดลวดอาร์เมเจอร์ให้หมุนความเร็วคงที่ แล้วค่อยจ่ายกระแสกระตุ้นตามไปนะคะ หลักการทำงานของซิงโครนัส การเหนี่ยวนำจะเกิดขึ้นระหว่างสนามแม่เหล็กหมุนกับตัวนำในโรเตอร์ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ กระแสไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นที่โรเตอร์ตามลำดับ สนามแม่เหล็กหมุนและสนามแม่เหล็กในโรเตอร์ จะกระทำกันและเกิดแรงบิดขึ้นในโรเตอร์ทำให้โรเตอร์หมุนไปได้ด้วยความเร็วค่าหนึ่ง เรียกว่าความเร็วโรเตอร์ การเหนี่ยวนำระหว่างสนามแม่เหล็กหมุนกับตัวโรเตอร์เกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่าความเร็วรอบของสนามแม่เหล็กหมุนสูงกว่าความเร็วรอบของโรเตอร์อยู่เสมอ ทำให้สนามแม่เหล็ก ในโรเตอร์สามารถไปเกาะในสนามแม่เหล็กในสเตเตอร์ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ